เพิ่มยอดขายด้วยโปรโมชั่นแบบไม่ผูกมัดต้องไม่พลาดครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดเรื่องการเพิ่มยอดขาย เพิ่มยอดขายช่วงปีใหม่ คือช่วงเนี้ยคนเขากลับบ้านกันใช่ไหมครับคนเขากลับบ้านกัน ยอดขายหลายท่านก็อาจจะตก ยอดขายผมก็ไม่ได้ตกหรอกของไม่มีขายแล้วมันมีสินค้าใหม่มาเว้ย มีสินค้าใหม่มา ผมก็สินค้าใหม่มันก็มีดีนะ แต่คนเขาทำไมแบบว่า ยังไม่ค่อยสั่งวะ ผมก็ทำการวิธีนะครับ จดเลยนะครับเอาปากกามาจดทำการ broadcast ใน LINE ส่วนวิธีการ broadcast ใน LINE แอดนะเดี๋ยวผมจะแยกเป็นอีกคลิปนึง คือหลายท่านไปเรียน broadcast มา คุณ broadcast ในเฟซนี่มันปัญญาอ่อน ผม broadcast advance ใน LINE เว้ย broadcast ใน LINE แล้วตอนเนี้ยปิดยอดรายได้ประมาณ 3,000 กว่าแล้ว3บ้านบ้านละพัน broadcast ไป 1,000เดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดคร่าวๆ broadcast แบบ broadcast ฟรีไม่ได้เติมตังค์ด้วย มันเดือนละพันนะ broadcast ไป1,000คนส่งมันส่งไปประมาณ500คนเปิดประมาณ300มั้งจำไม่ได้ว่ารายละเอียดอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ broadcast ไปในไลน์เว้ย broadcast ไปในไลน์แต่ข้อเสียของ broadcast ไปในไลน์คือแอดมินมันไม่เห็นข้อความที่เราส่งเว้ยผม broadcast ไปตอนไหนวะตอนตี 5ตี 4ตี 5 broadcast ไปตอนหัวค่ำอ่ะตอนเช้าอ่ะ6 โมงประมาณเนี้ย broadcast ไปแล้วลูกค้าเขาก็ตอบกลับมาสนใจค่ะ แต่ ผมเป็นคน broadcast แต่แอดมินเป็นคนตอบแชทแอดมินแม่งก็งง สนใจที่อะไรวะอะไรอย่างเงี้ยโชคดีที่ผมส่งข้อความไปให้แอดมินดูว่าเนี่ยกู broadcast ไปนะแอดมินก็มาถามว่ามึง broadcast อะไรไปเพราะว่าแอดมิน ไม่เห็นข้อความที่ broadcast ก็ กูก็บอกเนี่ยมันเป็นแค่โปรเนี่ย สนใจเนี่ยก็ปิดได้3บ้านเว้ยปิดได้3บ้านแสดงว่า broadcast เนี่ยช่วยเพิ่มยอดขายได้แล้ว เพิ่มยอดขายได้แต่ต้องเป็น broadcast ใน LINE แอดนะคือในเฟซน่ะมันจะมีกฎของการ broadcast ด้วยคือกูเกลียดเฟซมากเลยตอนที่จะทำเหี้ยอะไรหน่อยแม่งก็ต้องเติมทูเติมตังเติมอะไรบ้าบอคอแตกถูกปะจะ broadcast แม่งก็ต้อง broadcast ด้วยกฎ24ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดคือมึงจะ broadcast น่ะคือมึงต้องแสดง รายละเอียดสินค้าแต่ถ้าเกิดมึงขายมันจะมีผิดกฎแม่งเยอะมากเลย Facebook ในการ broadcast แต่ถ้าเกิดมึงอยาก broadcast ได้ไม่จำกัดนะมึงต้องยิง ad ในการ broadcast ไอ้สัตว์แม่งแต่ความจริงว่ามันก็มีการ broadcast แบบ โดนบางเขาก็ว่าไม่โดนแบนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าที่เพจมึงโดนแบนมึงเพราะ broadcast กันเยอะไปป่ะนะแต่กฎของ Facebook ก็ broadcast เยอะและอีกอย่างหนึ่งผมไม่ทำการตลาดลูกค้าผมจะไม่สร้างฐานนี่ หนึ่งข้อเลยนะเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่อง1 broadcast 2การสร้างฐานลูกค้าผมจะไม่สร้างฐานลูกค้าใน Facebook เป็นอันขาดเพราะว่า Facebook มันไม่เอื้ออำนวยก่อการ ขายโดยที่ไม่จ่ายตังค์ถูกปะ คือมันก็ออร์แกนิกมันก็ดังแหละแต่มันดังแบบลูกค้าขาจรปัจจุบันนะผมก็ขายออร์แกนิกได้เว้ยขายออร์แกนิกได้แต่มันเป็นลูกค้าขาจรไงเข้าใจปะเป็นลูกค้าขาจรที่แบบว่า เข้ามา แล้วก็ออกไปเข้ามาแล้วก็ออกไปเข้ามาแบบออร์แกนิกแต่ลูกค้าขาประจำไม่ได้แต่ไลน์เนี่ยนะผม broadcast ผมเลือกลูกค้า หน่อยแย่แม่งหน้าไม่เบี้ยว ผมเลือกลูกค้า ที่ add เพื่อนมาเมื่อ180ถึง365วันหรือมากกว่า คือ add เพื่อนมาแล้วเกิน6เดือนเนี่ย add เพื่อนมาแล้วเกิน6เดือน แต่จะแชทกับเราตอนไหนไม่รู้นะแต่ add เพื่อนกับเรามาเกิน6เดือนผมเลือกตรงนั้นไปแล้วก็ broadcast ไปปึ้ง พอ broadcast ไปปุ๊บ ก็ทำเล่นๆนะทำเล่นๆแล้วแม่งขายได้ขายได้แล้วมีอีกอันนึงทำให้ผมค้นพบเว้ย คือเราชอบโปรโมชั่น เราชอบทำโปรโมชั่นผูกมัดลูกค้าถูกปะผูกมัดคืออะไร10สนใจ10ท่านแรกแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยเฉพาะ10ท่านแรกที่แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมันเป็นการบังคับฝืนใจลูกค้าเว้ย ผมก็พอจะเข้าใจแหละว่าปีใหม่เว้ยปีใหม่ลูกค้าเขาไม่ค่อยว่างกันถูกปะปีใหม่หลายๆคนแม่งก็กลับบ้านมันไม่มีอารมณ์ซื้อของหรอกถูกปะ แม่งก็กลับบ้านมันไม่มีอารมณ์มาสั่งของเพราะว่าสั่งของมันก็ต้องมารอรับไอ้เหี้ยกูจะส่งไปที่ อยู่ปัจจุบันหรือจะส่งไปที่บ้านที่กูจะกลับดีวันนี้ก็วันที่25แล้วแม่งของมันจะส่งถ้าเกิดกูส่งไปที่บ้านเอาไอ้สัตว์แล้วกูยังไม่กลับบ้านแล้วใครจะไปรับถ้าเกิดกูส่งมาที่อยู่ปัจจุบันแล้วแม่งส่งช้า กูกลับบ้านไปแล้วแม่งของมาส่งกูก็ไม่ได้ตังอะไรอย่างเงี้ยกูก็ไม่ได้ของอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือปีใหม่มันจะเป็นปัญหาหนึ่งปัญหาเรื่องที่อยู่สองปัญหาเรื่องภารกิจเว้ย ผมก็คิดเว้ยคิดแบบ ไอ้เหี้ยแม่งแบบทำไงดีวะ ทำไงดีวะจะ ผมอยากรู้ไงว่าปีใหม่คนมันไม่มีตังค์หรือว่าคนมันเก็บตังค์ไว้เที่ยวแต่จริงๆปีใหม่คนมันไม่ว่างเว้ย ผมก็จัดโปรโมชั่นใหม่จากเดิมอะไรครับ จากเดิมซื้อหนึ่งแถมไม่ใช่ จากเดิม10ท่านแรก ที่แจ้งชื่อที่อยู่ใช่ปะ เนี่ยจากเดิมครับ10ท่านแรกที่แจ้งชื่อที่อยู่ไอสัตว์ตู้เบี้ยว10ท่านแรกที่แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรจากเดิมนะ ให้สิทธิ์เฉพาะคนที่แจ้งชื่อที่อยู่ก่อนผมทำแบบใหม่10ท่านแรกที่จองสิทธิ์หมายความว่า คุณพร้อมซื้อคุณก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยแต่คุณไม่พร้อมซื้อคุณก็จองสิทธิ์ ไว้ได้ คือบางครั้งอะถ้าเกิดสมมติเราบอกว่าอย่างที่ผมบอกอะถ้าเกิดคุณไปบังคับเขาว่าแบบเอ้ยมึงต้องแจ้งเลยนะกูจะส่งเลยนะแต่บางครั้งลูกค้าไม่พร้อมเว้ยใช่ไหมต้องยืนขาทางบางครั้งลูกค้าไม่พร้อมที่จะรับของ พอไม่พร้อมที่จะรับของปุ๊บเขาก็จะไม่สั่งแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนใหม่เป็น ให้จองสิทธิ์ไว้เนี่ยมีมาแล้ว3คน จองสิทธิ์ผมขอจองสิทธิ์ไว้ก่อนนะเดี๋ยวปีใหม่สั่ง คนแรกไม่ได้บอกเหตุผลคนที่2ก็บอกว่าจองสิทธิ์ไว้ก่อนเพราะว่ากลับบ้านเดี๋ยวปีใหม่ค่อยว่ากันคนที่3จองสิทธิ์ไว้ก่อนเพราะว่าผมยังคงไม่ว่างเอาไปใช้หรอกแต่ผมอยากได้คือเขาอยากได้ของกูเลยแหละแต่เขายังไม่ว่างที่จะรับเพราะว่าปีใหม่เขาต้องลงต้นไม้ลงอะไรอย่างเงี้ยคือปีใหม่อะแม่งคนมันก็ต้องมีธุระใช่ปะ คุณมึงจะไปแบบ เฉพาะ10ท่านแรกโปรปีใหม่โปรส่งท้ายปีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบโหดร้ายผมก็ลองใหม่ คุณยังไม่ซื้อไม่เป็นไรมึงจองไว้ก่อนเหมือนขายรถน่ะ มึงจองไว้ก่อนแต่จองรถมันต้องเสียตังค์ใช่ปะอันเนี้ยไม่ต้องเสียตังค์ ไม่ต้องเสียตังค์จองไว้ก่อนหลังปีใหม่เลยมึงค่อยแจ้งชื่อข้อดีคือมันจะทำให้เรารู้ feedback ของไว้ว่าเฮ้ยไอ้ของนี้มีคนอยากได้มีคนอยากได้เยอะแสดงว่าเราก็ต้องสั่งมาเยอะแล้วก็ทำการตลาดเยอะ ขึ้น เพราะบางอย่างถ้าเกิดเราไม่ทำอย่างเงี้ยเราไม่รู้ไงตอนแรกผมไม่รู้ไงมีของอยู่ตัวนึงมันดีมากเลยนะ แต่มันยังไม่มีคนสั่งอ่ะ กูก็ข้องใจมันทำไมไม่มีคนสั่งแต่ตอนนี้ broadcast แล้วก็มีคนสั่งแล้วก็มีคนจองไว้อยู่ประมาณ3คนเนี่ยเห็นไหมครับการเพิ่มยอดขายอ่ะ โดยการ ไม่จำเป็นต้องเอ้ยมึงไม่ต้องซื้อตอนนี้ก็ได้แต่มึงจองไว้ก่อน แน่นอน จองไว้เขาก็ถ้าเขาอยากได้จริงเขาหลังปีใหม่เขาเสร็จธุระเดี๋ยวเขากลับมาซื้อเองเพราะว่าเขากลัวของหมดไงเฮ้ยของหมดยังวะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นการเพิ่มยอดขาย ในช่วงปีใหม่ คลิปนี้ท่านถูกใจกดไลค์กด Subscribe อยากรู้เรื่องไหนก่อน broadcast อยากรู้เรื่องฐานลูกค้าก็คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมจะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ Merry Christmas Merry Christmas Happy New Year ต้นคริสต์มาสสวยปะ พาชมต้นคริสต์มาสก่อน ว้า แหมต้นคริสต์มาส Merry Christmas นี่มี Nintendo ด้วย ใช้ได้นะเว้ย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ